คลิปนี้เราจะมาพูดถึง The Void ตัวตนที่อันตรายที่สุดในจักรวาล League of Legends และเข้าใจยากที่สุดด้วย โดยเราจะมารู้จักกันตั้งแต่ต้นกำเนิด ไปจนถึงเป้าหมายของมัน ว่าทำไมถึงถือเป็นศัตรูตัวร้ายที่สุดในจักรวาลแห่งนี้โดยไม่มีข้อกังขา เอาจริงๆแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเนื้อหามันอธิบายค่อนข้างยากอะเนาะ ไปไปมาๆก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีนึง เพราะงั้นครับวันนี้ก็เลยตั้งใจจะทำมาโดยสรุปให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ ในคลิปคลิปเดียว The Void คืออะไร ว่ากันง่ายๆ The Void ก็คือความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่อยู่มาตั้งแต่ก่อนจักรวาลจะถือกำเนิดขึ้นมาซะอีก แต่ด้วยความที่ว่าในตอนนั้นมีแค่ความมืดมิดทำให้กระทั่งตัว The Void เองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีตัวตนอยู่ด้วยซ้ำพูดง่ายๆก็คือมันหลับอยู่นั่นเองครับ แต่ว่าพอเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลขึ้น The Void ก็เลยตื่นขึ้นมา แถมถูกปลุกแบบที่ว่าเหมือนโยนระเบิดมือใส่ด้วย เพราะงั้นแล้วครับ เป้าหมายของ The Void เนี่ยก็คือการกลับไปนอนต่อ กลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน นั่นก็คือการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้เหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าเหมือนแต่ก่อนนั่นเอง เพราะงั้นแล้วครับ The Void จึงมีสเกลความอันตรายระดับที่ว่าเป็นจุดจบของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ไอหายนะต่างๆใน Runeterra ที่เราได้เห็นกันเนี่ยครับ ก็เลยเป็นแค่เรื่องราวสเกลนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเอามาเทียบกัน ถึงอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราจะเจาะลึกลงไปแล้วก็ The Void เป็นอะไรที่ซับซ้อนและเข้าใจยากกว่านั้น ลำพังแค่คำว่าว่างเปล่าที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับการมีตัวตนอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าหากว่ามันว่างเปล่าจริงๆ แล้ว The Void มีตัวตนได้ยังไง แค่คอนเซปต์พื้นฐานของมันเนี่ยครับ ก็เป็นอะไรที่เราไม่สามารถเข้าใจได้แล้ว พูดง่ายๆก็คือว่า The Void ถูกสร้างขึ้นมาแบบนั้นครับ โดยคิดว่าน่าจะมีต้นแบบมาจากเหล่าเทพเจ้า Outer God จากนิยายเลิฟคราฟหรือที่เรียกกันว่าคาตูลูมิตอสนั่นแหละครับ ซึ่งในพวกเทพเจ้าเหล่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่ออกแบบมาได้ว่ามนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสิ้นเชิง เป็นกฎเกณฑ์ที่อยู่คนละสุดขั้วแล้วก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้เลยแม้แต่น้อย เอาง่ายๆแค่ว่าไปเผลอแตะต้องเข้าไปนะครับ ไอเศษเสี้ยวที่เขาพยายามทำความเข้าใจที่ว่าแม้แต่น้อยนิดเนี่ยครับ ก็ทำให้คนเสียสติได้เลยทีเดียว โดยคำที่เขาใช้ในการบรรยายก็จะประมาณว่าเป็นความไม่เป็นจริงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะรู้หรือเข้าใจได้เลย เป็นคำบรรยายที่ถูกบรรยายออกมาเลยด้วยซ้ำนะว่า The Void เป็นแบบนี้ เพราะงั้นแล้วครับทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องไปทำความเข้าใจมันหรอก ผมมองว่าไอการที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ เป็นตัวตนที่มีอะไรเหนือความเข้าใจของมนุษย์อย่างนี้นะครับ ก็ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่หลายๆคนชอบ รวมถึงผมด้วย สรุปแล้วนะครับ The Void ก็คือมิติคู่ขนานมิติหนึ่ง เป็นมิติที่ต้องการทำลายล้าง Runeterra และจักรวาล เข้ามาลุกราน Runeterra ผ่านประตูมิติต่างๆ ปล่อยลูกน้องออกมาทำลายกลืนกินปนเปื้อนหรือว่าแปรสภาพสิ่งต่างๆรอบๆทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและที่ไม่ใช่จนเหลือแค่เพียงเศษซาก โดยมีเป้าหมายในการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความว่างเปล่า สิ่งมีชีวิตที่เข้ามาผ่านประตูมิตินั้นครับได้เรียกรวมๆกันว่า Voidborn มีลักษณะที่แตกต่างหลากหลาย คาดเดาว่าเพราะใน The Void นั้นครับเป็นมิติที่แตกต่างกันเกินไปจาก Runeterra จึงไม่สามารถใช้อะไรบน Runeterra มาอธิบายหรือก่อระเกิดร่างเนื้อได้ พวกมันจึงมีลักษณะที่แปลกประหลาดยากจะบรรยาย คล้ายเป็นเปลือกสีดำสนิทแข็งๆที่ก่อตัวขึ้นและบิดเบี้ยวเป็นรูปทรงประหลาด ขณะเดียวกันก็จะมีพวกมันจำนวนหนึ่ง ที่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตบริเวณที่ประตูมิติเปิดแทนอย่างวอยประเภทเซอร์ไซ ที่พบได้ในทะเลทรายแห่งชูริมาก็จะมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตในทะเลทราย ที่สามารถอาศัยอยู่ในผืนทรายได้นั่นเอง แม้ว่าพวกมันจะมีจำนวนมากแต่ว่ากันว่าไม่มีวอยตัวไหนเลยครับที่เหมือนกันไปทุกจุด จุดร่วมเดียวของพวกมันก็คือความหิวกระหายไม่มีที่สิ้นสุดที่คอยทำให้พวกมันมุ่งหน้าทำตามสัญชาตญาณอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ถึงอย่างนั้นก็ยังมีวอยบอลจำนวนหนึ่งเช่นกันที่เหมือนจะมีสติปัญญาสูงขึ้นมาอีกระดับ มีความคิดมีความตั้งใจที่แตกต่างกันออกไป บางตัวต้องการจะเรียนรู้บางตัวต้องการสังหารผู้แข็งแกร่ง และอื่นอีกมากมาย แต่อย่าเผลอคิดไปเชียวนะครับว่าจะมีวอยตัวไหนที่เป็นคนดี เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของการกระทำทั้งหลายของพวกมันก็ล้วนแล้วแต่น่ากลัวและเลวร้ายทั้งสิ้น ถ้าอย่างนั้นแล้วข้างใน The Void เป็นยังไงกัน ในเมื่อมันคือมิติคู่ขนาน ถ้าอย่างนั้นข้างใน The Void เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ดำรงอยู่ด้วยกฎเกณฑ์ที่ต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ยังพอโชคดีนะที่ยังมีตัวอย่างที่อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพได้มากขึ้น หรืออาจจะทำให้เรางงกว่าเดิมก็ได้เหมือนกัน โดยมันจะเป็นภาพที่ถูกเห็นผ่านความฝัน เพราะงั้นก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าจะนับเป็นใน The Void หรือเปล่า นั่นก็คือความฝันของ The Watcher ตัวตนระดับสูงของ The Void สิ่งที่เห็นนะครับก็คือความว่างเปล่า มีแค่ความว่างเปล่าครับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า มีท้องฟ้า มีภูเขา มีก้อนเมฆ แต่ที่เห็นนั้นก็ล้วนเป็นความว่างเปล่าเช่นกัน ท้องฟ้าแห่งความว่างเปล่าภูเขาแห่งความว่างเปล่า ก้อนเมฆแห่งความว่างเปล่า นึกภาพแล้วงงหรือเปล่าครับ ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจนะครับ ในโลกของเราเนี่ยครับก็จะมีสิ่งเล็กสิ่งใหญ่ ถูกไหมแต่ถ้าเราย่อลงไปมากๆหาหน่วยที่เล็กที่สุดโอเคในช่วงแรกก็อาจจะเป็นโมเลกุล เล็กลงไปก็เป็นอะตอมเป็นอิเล็กตรอนเป็นโปรตอนหรือว่าเป็นควาร์ก แต่ว่าถ้าเป็นใน The Void นะครับ หน่วยที่เล็กที่สุดที่ว่านั้นก็คือ ความว่างเปล่านั่นเอง เหมือนกับว่าจุดหนึ่งจุดคือความว่างเปล่า แล้วก็ถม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 เกิดเป็นรูปเป็นเส้นเป็นรูปทรงต่างๆ ที่ล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากความว่างเปล่านั่นเอง ซึ่งก็ไม่ต้องทำความเข้าใจมันหรอกครับ เพราะนั่นคือกฎเกณฑ์ที่เราไม่มีทางเข้าใจได้ ความว่างเปล่าที่ไม่ได้ว่างเปล่า แค่นี้ก็ไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ The Watcher คืออะไร ที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้พูดถึง Voidborn ที่มีสติปัญญากันไป แล้วเราก็พูดถึงสิ่งที่เรียกว่า The Watcher ด้วย ถ้างั้นแล้ว The Watcher คืออะไรกัน The Watcher ครับ ก็คือผู้นำของ The Void แต่เราก็แทบไม่รู้อะไรมากกว่านั้นเลย เพราะถึงจะบอกว่าเป็นผู้นำนะครับ แต่ก็มีมากกว่าหนึ่งตัว รู้แค่ว่ามันทรงพลังเป็นอย่างมาก ระดับที่ว่าอาจจะทำให้ Runeterra ถึงการล่มสลายได้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามเนาะ แม้ว่าที่เราพูดมาอธิบายมาเนี่ยครับ The Void ก็ถือได้ว่ามีภาพลักษณ์สุดยอดตัวร้ายแห่งจักรวาล League of Legends แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอยู่แค่นั้นนะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นแค่ตัวร้ายชั่วร้ายก็ชั่วร้ายสุดๆ มันก็จะเรียบแบนจนเกินไป แต่ว่า The Void ไม่ได้มีแค่นั้น ไม่ได้มีแค่ความเป็นอันตรายต่อโลก ไม่ได้มีแค่ความหิวกระหายในการทำลายล้างเท่านั้น แน่นอนนะครับ ว่าด้านของความเป็นสิ่งเหนือความเข้าใจมนุษย์ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถในการกลืนกินสิ่งต่างๆ และปนเปื้อนมัน ทำให้สิ่งสิ่งนั้นเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าเปลี่ยนให้เข้าสู่ด้านมืดอะไรแบบนั้นนะครับ เปลี่ยนคนให้กลายเป็นคนกึ่งวอยอะไรทำนองนั้นนะพูดให้เข้าใจง่ายๆ แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วนะครับ แม้ว่า The Void จะเป็นตัวตนที่เป็นฝ่ายปนเปื้อนอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเมื่อ The Void เนี่ยครับกลืนกินเข้าไปมากๆ เสพเข้าไปมากๆ ทำลายโลก Runeterra เข้าไปมากๆ ก็กลายเป็น The Void เนี่ยครับที่เป็นฝ่ายถูกปนเปื้อนเข้าซะเอง เหมือนกับว่าปกตินะครับ The Void คือความว่างเปล่าใช่ไหม และมันก็กลืนกินตัวตนของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาใน Runeterra ย่อยสลายเข้าไป แต่กลายเป็นว่าพอมันเสพมันเข้าไปมากๆนะครับไอสิ่งที่มันกินเข้าไปที่มันเข้าไปทำลายเนี่ย กลายเป็นว่าส่งผลกระทบต่อตัวมันเอง เหมือนกับว่ากินแล้วท้องเสียอะไรแบบนั้น ทีนี้ครับมันก็เลยเกิดเป็น Bel'Veth ขึ้นมา Bel'Veth ก็คือตัวตนที่เกิดจากการกลืนการดำรงอยู่จำนวนมากจำนวนนับไม่ถ้วนหลอมรวมเข้าด้วยกัน เป็นตัวตนของ The Void ที่มีเป้าหมายต่างออกไป จากที่ว่า The Void ต้องการทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง Bel'Veth ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นครับ Bel'Veth ต้องการที่จะกลืนกินทุกอย่าง และเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง เปลี่ยนให้เป็นสภาพเดียวกัน เป็นสภาพที่บิดเบี้ยวจาก The Void นั่นเอง นี่ครับทำให้เกิดเป็นความขัดแย้งกันเองกระทั่งในฝั่ง The Void ด้วยซ้ำและทำให้ The Void นั้นมีมิติที่น่าสนใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก ไม่ใช่แค่นั้น ก็ยังมีมนุษย์จำนวนหนึ่งที่สามารถปรับตัวและใช้งาน The Void เป็นอาวุธได้ และเลือกใช้มันเพื่อต่อกรกับตัว The Void เอง ขณะเดียวกันก็ยังมีมนุษย์ที่เลือกจะเข้ากับฝั่ง The Void และนำทางมนุษยชาติไปสู่เป้าหมาย นั่นก็คือความว่างเปล่าเช่นกัน รวมถึงที่อยู่ฝั่งเบลเวตก็มีด้วยนะครับ และนี่ก็คือ The Void ศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของจักรวาล LOL ศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของโลก Runeterra ตัวตนที่ต้องการทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ดูกันจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะ ติจะชมจะเพิ่มเติมหรือเสนอหัวข้อก็ทำได้เต็มที่เลยนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีครับ